บ่าวลุงไปไส โอตะ ลุงไปไส สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ยกพวก ทีมงานหน้าตาดี มามัดข้าวซอยอีพ่อใหญ่ ตามเคยสองเฒ่า น้องมอส น้องเยี่ยม น้องออน น้องดุ่ย น้องแมน น้องต้า
สบายดีป่าลุง
เมื่อยบ่บ่ดุ่ย เอ้า เมื่อกี้น่ะบอกว่าบ่
บ้างไปค้นเขา
อิหยังของมันวะ <laughs> โอเค พูนโอ๊ย คือแท้เด้พูน ยืนให้กำลังใจอยู่ โพด
อันนี้เราเกี่ยวกับเขานี่บ่
บ่แม่นซับเหงื่อให้บ่าวดุ่ยแหน่ เดี๋ยวสิเอาภาพงาม
เฮ้ย ใช่เขาละลายโอ้ตาย
ๆบ่ โอ้สิเอาแนวใดก็เอา เอา อืม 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 อย่ามาฟินอีกเด้อ เพิ่นสิมาจิ้นอีกซะ ก็ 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 เรื่องจริงก็คือเขาบ่ได้มักกันแต่พอแรงเนาะ มาปล่อยแหลกลานอีก
ที่หยอกกันซื่อ
สงสัยเกี่ยวมื้อเช้านี้ตัวนั้นเนาะ
แม่น
โอ้ย มื้อเช้านี่เพิ่นได้แต่เท่านั้นติ โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือเจ็ดไร่ ต้องเป็นเราอีกใช่ไหม หืม น้าตาเกี่ยวข้าวบ่มื้ออื่นน่ะ
โดย
อืม
หน้าแม่มัน
อืม
มันมีเวียกกับร้านไปนั่นก็ได้
เกี่ยวไป นี่แหละสิมาเกี่ยวนี่แหละ
ให้แม่จ้างเนาะ ตัดเอาน้ำหมดเนาะ ร้านยาเสืองมา
อืม บ่ต้องตัดดอก เกี่ยวแป๊บเดียวก็แล้ว อืม
ให้เธอบ่มัดบ่ลุง
บ่ เราก็เกี่ยว เราก็เกี่ยวมื้อวาน เอ้อ เราก็เกี่ยวมื้อเช้า
เฮ้ยทาง เกี่ยวเช้านี่เพื่อ เจ้าก็มาเกี่ยววะ
เลาก็สิดีใจแหน่ มีคนมามัดช่วย เจ้าทอง แม่นซั้นเลาก็สิแนมหน้าแนมหลังอยู่ดอกเอ้ย ไม่ไหวจริงๆเลาสิว่า
แต่พอเฮาแนวเข้ามาก็ยังแนมหน้าแนมหลังคือหลายแท้
<laughs> ของมันยังหลายอีหลีเนาะ
อืม อืมยอดเลย
บ่าวดุ่ย ได้เงินมาแล้วเจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
ไปใกล้
อืม ไปซื้อเครื่องสำอาง ซื้อแป้งหอมหอมมาทาแก้มให้บ่าวแมวบ่าวแมบ่าวแมนหอม
แม่น
อืม เขาเล่นนะเขาเล่นจริงนะพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
อืม
น่ะ หยีแก้มกัน
ซูนกันแล้วก็เออ
อืม
ต้องเอาอย่างปักคอกู
เขาหอยเบิ่งทรง
มันสอดมันสอด
ต้องสอดบ่
แม่น ขนาดอยู่ใกล้กันนั่นหนึ่งก็สอดเลยพี่น้อง
โอ้ ยพิลึกเนาะ
ก็เลยไปจะใกล้กันไหน มันมันรุนแรง
น้องออนกับน้องเยี่ยมไปยังเกาะ ป๊าดตัวสูมือซ้ายกู สู
ดิ่งมาแล้ว
โอ้ สัตว์ตวด มึงอย่านะมึงอย่าให้กูไปเก็บนะหาได้
เอ๊ะเดินมาละ
เก่งได้
ให้หมอไปเอามา
เออเออเออ มาเลยมาเลย
บอกหม้อไปแก่งมาลูก
อืม
สบายสบายดิ
น้องออนบ่นะ ไปยังกับน้องออนมื้อเช้านี่
ซื้อคกใหญ่
อ๋อซื้อโคก เขาเลิกจิ้นแล้วยังสิไปตำอยู่บ่ น้องออนน่ะบ่ได้สอได้จิจิ้นกับส่วนจิ้นกินกับส่วนกิน อืม
ไม่ได้โซ่นะ
<laughs> ไม่ได้ซ่อนะน้องออนวะ
เมื่อกี้ว่าเมตาว่าสิพาไปเลย เห็นน้องอ้อนพาไปก็เลยอยากนะ
แม่นตีบ่แม่นแม่ตายันถูกปล่อยวะ
โอ้ ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่มื้อน่ะ
สิได้เข้าเมืองอีกแล้วพี่น้องสิไปหับของ
เลย
ของฝากมาฮอดเลย ของฝากจากกรุงเทพ ไม่รู้มีอะไรบ้าง ลุงสิไปก่อนเด้อ
ฮะ
ลุงสิไปก่อน
หาร้านไปหลังบ่
บ่พากันอยู่นี่แหละ
เอ้า
สิไปกับแม่ลุง
อ๋อเลยเลยเลย
หรือเห็นอันใดดีวะ มันสิแล้วว่าอยู่ซั่นนี่นะ
ได้ แป๊บเดียวเนาะคันโอ้มัดเขาเบิดนี่บ่
หือ อืม
อ๋อตอนนี้ตก
น้อยได้ตาเอ้ยลงหด
หลายไปเอ
จงไว้มืออื่นน้ำบ่
<laughs> มันจักคืนแล้วทั้งหมอกทั้งแดด
เทินนะ กระเทินน่ะคนซอยเพิ่นทั้งแหละ
อืม
ลุงสิซื้อมาได้บ่
จาก
เจ้ากล่องบลเถอะ
เออ
โอ้ยมือสอดเลย
มี power bank
เออ
นั่นนะวะ
ก็สิมาทางแก่มาทางคะทางเก่าหมดพร้อมบ่หมดกัด ลุย บ่มีหวั่นพู้น มือซ้ายเรา มันสิเหยียบร้อยบ่ว่ามันสิขับมานะ ปลาน่ะคือสิบ่ทันขอนง่ายดอกไร่ตัวนั้นน่ะ
ขายโอ้ยเขา
ตอนแรกว่าสิไปกับบ่าวดุ่ย
ไปอยู่บ่บ่าวดุย
บ่ ขนาดรถตายมื้อนั้นเขายังว่าแผนสูงแล้ว อืม
แมงเขาในเมืองเนาะ
อืม การเมืองอิหยังเพิ่นสิว่าบ้านพักเพราะว่าน่ะ ตายนะกูนี่เสียหายเบิด <coughs> ไผสะนอมาดข้าวสนั่นอยู่นะ
เด้อเด้อ นี่ นี่ว่านสนุกจ้ะ
แล้วเบิดเลยเนาะ ทุ่งนี่นะ
เด้อ เจ้าแรกเสียเบิดแล้ว
อืม แล้วสิไปดอนแยงบ่เนาะหรือแนวใดเดี๋ยวนี้หึ
ดูดิ นักแคทมา
มันไปเนาะ ฮะ
ดวนฝากของมาเนี่ย แคทเป็น น้องทั้งสอง
สมมุติเราไปสามคนเด้
ฮะ
ห้าคนสิอยู่อยู่
เดี๋ยว
โอ้ยจักสิเอาแนวใดเนาะ อืม อืม
งานห้องแล้ว มีควายต่อ มันก็เลยซื้อ
เอา อะไรของมึงวะ หืม
นาง
ครับบ่เป็นเอาบ่ได้นะฮะต้า ไปโลด
ได้ได้
คือบ่ลงทางหลุมก่อนเนาะ บ่เบิ่งได้ยังไง
บ่หลายดอกอยู่นี่
เสียใจอย่าใส่ไม่กันตาย หากพ้อกันก็บ่มีสิทธิ์ได้ร่วมเคียง ตามติดชีวิตแมนดุ่ย คู่จิ้นแห่งวงการ คู่จิ้นหน้าใหม่แห่งวงการ พู้นน่ะ ผู้จนเสื้อเปียกเบิดบ่ดุ่ยนี่ อื้อกะโพดว่าจะน้ำหลายเนาะ อันนี้อันรอ
หลายอยู่บ่
สะออนจะเดะ เดี๋ยวมาดูสิ
บ่ว่าโดย
ไหนๆอย่าเพิ่งเช็ด นี่จะเช็ดให้ อืม พี่น้อง เธอตกลงเธอจะให้ฉันเช็ดให้ไหม <laughs> เช็ดเองโลดสบายดุยเช็ดเองแน่ว่าซั่น ฉันหมั่นไส้ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเสร็จแล้ว <coughs> เดี๋ยวลุงไปเอาของก่อนเด้อออน สิไปไปส่งน้องแคนเลย พากันอยู่นี่แหละเด้อ ก่อนแล้วก่อนจังเมื่อ เมื่อไส จากลากันเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง หาสิเข้าเมืองต่อสิไปรับของ
แล้วพ้อกันคลิปหน้าปะลุงฝากกดติดตามรับชมช่องบาต้าในเด้อป้าลุงเป็นกำลังใจให้บาต้าในเด้อ
ให้ตาอยู่กับ
ว่าสิมีรายได้ซื้อนมให้ลูกน้อยไปลุงเอ้ย หมอขอบใจหลายๆ
ให้ไอ้ต้าอยู่กับทีม ซอยอีพอก่อน
เดี๋ยวลุงฝากกดติดตามในรับชมช่องมาดุงในเด้อลุง
โหยังไม่ได้ลืมในสองบาลุกในเดือสัตว์
ได้บ่ จักบาท อืม มันอยู่นี่
อืม
สองพันบ่
เขาอยากกินน้ำน้ำเจ้าได้บ่ดุย บ่ดุยข้อยอยากกินน้ำ <laughs> กินก่อน <laughs> วอนโดนตบเลยกูนี่
จอยยังบ่ได้
เป็นหยัง
อยู่นั่น